ฮัลโหลสบ,บายดีทุกคนสบ,บายดีเอฟซีทุกคนเ้อบอกจะเป็นเอฟซีสาวลาวเฮาเอฟซี FC สาวพังไทยเบอร์สูงุทุกคนเนาะมือวนี้เฮากลับมาพ่อก,กันกับน้องลาอีกแลลวเนาะยูทีสองลาสไตล์สาวลาวคือเกาไพ่ที่เขามาเบิรงคลิปนี้อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้สาวลาในเด้อโดยการกดไลค์กดจับสติ๊กให้น้องลาในเนาะพี่น้องมือวันี้น้องลาก็สีขออนุญาตพาพทางหลังก้นทุกคนเนาะซีมันยอมันยะในจักหน่อยนะทุกคนเพราะว่าอันนี้น้องลามาอยู่ทีที ที่ทางานนะทุกคนบ่ดไรยูทีบานจ้าขครองเน้ออันนี้น้องหละก็อยูทีบานอาดีเพื่อนภักหรืออยังไงทุกคนจะมาอยู่นี่กลาบมาเผ่าหฮานเนาะทุกคนมาเผ nah ่าวฮ้านให้ข้าเจ้าเนาะข้าเจ้าก็ไลยเป็นเงินเดือนให้นะทุกคนแต่ว่าน้องละมายูนี่ก็ใส่เวลาประมาณยังทันฮอดเดือนเธอนะทุกคนประมาณฮอดมืออื่นเนี่ยเป็นสามอาทิตย์เต็มนะทุกคนเนาะน้องละมาอยููนี่ทุกคนน้องละกะ มาเผาทานเกมให้ค ah, right? uh, uh, ่าเจ้านะทุกคนเนาะอ่าจินห่านที่เวฟะทานออนไลน์ยังมานี่ในทุกคนซึ่งในขณะนี้น้องลักตามกำลังสีหนึ่งเข้าเนาะทุกคนสีกินข้าเร่งเนาะทุกคนเนาะมานี้น้องลากกับโฮูวะซีดยังกินทุกคนตอนนี้น้องลากกับกำลังหนึ่งเข้าท่าอยู่เนาะอ่าน้องหลักกะว่ายังมาคุงหน่อยหนึ่งทุกคนน้องลากสื่อมาเตมือวานนี่อะไรทุกคนยังบ่ทันเบิรดเทือร์นาะน้องลากก็เลยว่าสิตามกินอีกมื้อนี้ทุกคนเนาะ กินเขาเรงทุกคนซว่งนี่กะเป็นซว่งที่ห้าต้องประยนหยัดเลยนะทุกคนเพราะว่าเงินท่ากับบอมีทุกคนห่ากับ้องใส่เงินแบบประหยดัดบัดประหยดัดน้ำนะทุกคนจ้ามองคุ้มเือเนาะวันนี้น้องหล่าก็มาเฮ็ดงานในบันบดเงินเดือนแค่นะทุกคนเอ,อ้ยยังงานก็กาลังสีเริ่มเฮ็ดนีนแ่แหละมาอยู่โดนเตอเป็นยังทันเฮตดงานเถอะทุกคนโอเคน้องหน้ากะสสีพาทุกคน มาเฮ็ดกินแรงกันทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะมาเบิ่งกันว่านอกจากทำคุ้งแล้วน้องล่าสิมียังกินอีกพี่น้องจ้ะมื้อนี้กะบ่ได้ไปตลาดเซีนเก่าอ่าเดียวน้องล่าสิพาทุกคนมาเบิง่งวิธีเฮ็ดกินของน้องล่ามื้อนี้เนาะอ่าโอเคน้องล่ากะเริ่มจากการสวยขา้าวก่อนทุกคนเพราะว่าน้องล่าหนึ่งขา้าวจนมันสุกแล้วนะทุกคนนะตอนนี้น้องล่ากะถ้าเขาเจาเนเนาา้ามาทุกคนเนาะสิมาเฮ็ดกินยังไงน้องล่าก็บ่ฮู้นี้น้องล่าซีฟานมาคง่าทุกคนเนาะ เดี๋ยวเขออกาก็สิไปเหดนกากันเลยโอเคทุกคนน้องหล่าก็ากำลังดึงเขาเนาะโอ้โหเขาองเราก็กำลังที่สุกแล้วน้องหล่ามายุนีก่ก็ใส่ทานดังไฟนะทุกคนเอย้ยน้องหล่ากะทีซวยเข่าเด้อจากน้อยพี่นอกเข่าของเฮากะอุ่นเข่าเย็นซื้อนะทุกคนนี่เนะาะเข่าของเฮาน้องหล่ากะอุ่นเข่าเย็นเนาะเสียงบรสัดเจนมันยินน้องหล่าเจ็บปากนะทุกคนขออนุญาตตามเด้อเดี๋ยวเอฟซีว่าเอ้าเสียงเปลี่ยนไปนะทุกคนเพราะว่า มืัอนี้น้องหลาเจ็บปากนะ,นะทุกคนเจ็บปากเจ็บแข่าน,นะทุกคนเนาะน้องหลาก็เลยเบาบาซัดเจนปัดไรเนาะอ่ะเดี๋ยวน้องหลาสิไปสวยขขาวก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องหลาก็สิมาอ่าฟานมาเออมาแมนสิมาสาบบมาคงนะทุกคนเนาะสาบม,มาคงท่าสวยมาคงท่าพี่น้อง แฟนมาแต่พุ่นนะเฮาแจงสีมาตำม,มะคุงกินข้าวแรงนากันเด้อเพราะว่าน,นี่เพื่อนซื้อยังมากินในทุกคนเพระาะว่าเพื่อนมาซื้อเนวกินมาแต่ตลาดมากินพร้อมนะทุกคนพร้อมกับตำม,มะคุงคลองเฮาเดี๋ยวน้องหลับไปสวยข้าวก่อนพี่น้องโอเคทุกคนน้องหลับสิมาฟานมะคุงเนาะมะคุงเกาของเฮาเมือ่อวานนี่นะทุกคนกินบ่นเบเลยสิมาฟานโอ้ใจให้ ่อยระยานพันยูแฮงจิกบอยูสัม่อยแห่งยานพันแม่วันเออ่อยยูพอดีเอาพันยางเลยอู่ เอาน้ปุายในที่สุดเขาก็ไ <Scot> ด <ctions> ้ปีงไก่มากินกับตำมาคุ้งปีงที่แบบเขาปีงสุกแล้วทุกคนขนม้ามาอุ่นในซื้อนะการอุ่นปีงไก่ขนม้าก็นาปีงไก่ การให้อภัยาทษมาจ้าเจ้ากระสีตำมะุงเนาะทุกคนเนาะปิ้งไก่แล้วเ่าก็ระไปตำมะุงเนาะอุ่นไก่เสือนะทุกคนบอได้ปิง <S <S ้งเมื่งเสน่าคนได้ปิ้งไก่ทุกคนกะเสีดีใจในจักหน่อยเนาะไอเยิ้มได้กินปิ้งไก่แซ่บเมื้อนี้นะทุกคนพอคิดว่าคนที่สื้อปิ้งไก่มานะทุกคนเนาะน้องลักคิดว่าคนที่สื้อแบบลูกซีนฮอนดอกมากินกับตำมะุงกระแบนะทุกคน เกินซื้อปีงไกมากะดีคือกันดีคือกันเนาะมีใจอยู่ได้กินปีงไกเดี๋ยวค่ะไปรอถ้าเบิ่งตอนน้องว่าที่ตามัะกรุงแล้วก็กินข้าวนำกันเลยเนาะไปตำ้มะกรูงข้องเราเซ็ตเป็นทีเรียบร้อย ก็กเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันทุกคน่ปโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ตำมะคุงกับปีงไก่ของเราไปทีเรียบร้อยเนาะน้องละสิมากินขา้าวแรงกันทุกคนกับขา้าวเหนียวหอ่อนๆเรือนี่ทุกคนมาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ วันมื้อนี้น้องหล่าก,กัสซีบโบกินข้าวให้ทุกคนเบิ่งนะน้องหล่าซีไปกินข้าวให้ทุกคนเดี๋ยวขอกันใหม่คุณจะครองวันเกิดมีการแทนนึก <c> ต <oughs> <c oughs> ่จะเอาวันน้งนี่นึกเติมอยากคล้องขาอาก้องไอติมงอ๋อสลองวันเกิดสองคนมันนี่กินสูกิน ใช่จะคอมันเกิดโอ้ยังคมมันมี่มี่อยู่ฮะเบิ้งบุรใส่กระสือใส่ันี่ะ